คราวนี้มาดูความรักวุ่นๆของพี่ใหญ่สุดเขตกับเข็มทองกันบ้างว่าจะวุ่นวายขนาดไหน
มาเจอผีขนุนอีก คุณตำรวจครับ ห้องนี้แล้วครับที่ผมเจอผีแล้วครับ
หน้าห้องมีจดหมายติดทวงค่าเช่า
ครับ
แสดงว่าต้องไม่มีคนอยู่จริงๆนะครับเนี่ย
นั่นไงผมบอกแล้วไม่มีคนมีแต่ผี
เอางี้ครับช่างเขตคุณไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องผีนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้เองครับเรื่องผีเนี่ยฮะ
เก้ามาแล้ว ขอบขอบมาขอบมาลูกลูกขอบมาขอบ ขอบมามา มา ป๊อกเก้าจ้ะป๊อกเก้าสองเด้งจ่ายมาเลยนะคะสองเด้งค่ะ
เอ๊ะ คุณเข็มคะ
มาอันนี้เท่าไหร่คะ
ใครมาเคาะประตูคะ
อ๋อไม่ต้องกลัวค่ะสงสัยเด็กส่งข้าวส่งน้ำอะค่ะอันนี้เดี๋ยวคนทีละคนทีละคน
ขนาดนี้
ทีละคนจ้ะป๊อกเก้าสองเด้งมาเลยกินรอบวงกินรอบวงมาทีละคนเลยนะคะทีละคนเลยนี่เท่าไหร่คนนี้เท่าไหร่ สองนะจ่ายจ่ายสองเด้งนะคะมานี่เลย
โอ้
วางไว้นะคะนี่เท่าไหร่คะ
วงใหญ่เชียว วงเบ้อเร่อเลย
จะรีบลุกไปไหนกันเล่าแบบพกเจ้ามือป๊อกหนีเลยนะ
เชิญครับเชิญครับ เชิญครับ เชิญครับเชิญครับ
จะหนีไปไหนหนีไปไหนวางเงินไว้ก็พออ่ะ
เอาจ้า จับไปเชิญเขายังไงแต่ทำไมไม่จับไว้ล่ะครับทำไมไม่ล็อกไว้อะ
ไม่เล่นกันต่อเลยหรือไงฮะ
ล็อกไว้ทำไมล่ะข้างล่างนอกเครื่องแบบเพียบเลย
อ๋อ
เล่นตัวใหญ่ดีกว่า
กำลังเราเต็มแล้วนะ
นี่เก็บเก็บเก็บ
เออ สวัสดีครับคุณเข็มทองครับไม่ทราบกำลังทำอะไรอยู่ฮะเนี่ย
ค่ะ หอ ดูดูดวงอยู่ค่ะ
อ๋ออย่างนี้เขาเรียกดูดวงใช่ไหมครับ
ค่ะดูดวงค่ะ
อ่า
เออ เออ
งั้นแสดงว่า
ดวง
คุณเข็มทองก็ดวงดีสิครับเนี่ยเนี่ยไพ่เลขเก้าแสดงว่าเจริญก้าวหน้ามีคิงคุมด้วยนะฮะเนี่ย
ใครบอกคะคุณตำรวจอันนี้นะคะเข็มป๊อกเก้าค่ะป๊อกเก้าสองเด้งเลยนะคะ
ป๊อกเก้าสองเด้ง
ไม่ใช่ขี้คลี่นะคะเนี่ย
อ๋อ
กินรอบวงเลย
ครับงั้นไปเด้งต่อที่โรงพักนะครับเชิญครับลุกครับมา ไปโรงพักกันครับคุณเข็มทองครับ
เออ คือดูดวงจริงๆนะคะ
ดูดวงเขาเรียกป๊อกเก้าสองเด้งด้วยเหรอครับ เชิญครับเชิญครับ
เออดวงดีอะค่ะ
ไปครับไปดวงไปดีต่อที่โรงพักครับไปเด้งต่อที่โรงพัก
ไม่ไปไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้ครับ
เข็มเหน็บกินนะคะ
อ่าเดี๋ยวไปนวดต่อที่โรงพักเรามีพนักงานนวดให้ครับไปครับเชิญครับ
แย่ด้า
อ่า
เอาตำรวจมาจับเข็มใช่ไหม
เปล่าตำรวจก็จะมาปราบผีอ่ะโอ้คุณเข็มที่แรกก็จะรอดอยู่แล้วแล้วมาเถียงกันบทโถไอ้ป๊อกเก้าสองเด้ง
นี่แล้วดูสิสวยเลยวันนี้วันเสาร์ต้องรอวันจันทร์เนี่ย
ถ้าหากว่ารักต้องซ่อม